เราหักเลย ปึ๊บแล้วเดี๋ยวเรา เด็ดอันกลางออก แล้วตอนเนี้ยไปปัดดอกนี้ เนี่ยฮะ
อุ้ยงานละเอียด
ใช่เนี่ยถ้าเราเตี้ยๆเราปัดเนี้ยจะติดดีแต่อันเนี้ย เขายังไม่ได้เวลา น้ำเชื้อเขายังไม่ออกเลย นะ ต้องรอแป๊บนึงครับ เนี่ยอันเนี้ยเนี่ยมันเริ่มออกแล้วเนี่ยเห็นไหม อีกสัก10 นาทีก็ปัดได้แล้ว
รอน้ำดอกแล้วเราก็เอาตัวผู้ผสมตัวเมียอย่างเงี้ยค่ะ
ถูกต้องครับ ถ้าเตี้ยนะครับถ้าสูงพี่ก็ใช้ไม้กวาด
ไม้กวาดหยาดใหญ่ไอ้เมื่อกี้
เดี๋ยวจะปัดให้ดู
ใช่ไหม
เดี๋ยวมาจัดการ เดี๋ยวแป๊บนึงหาก่อน อันนี้พี่จะลูบ2 ทีนะพี่จะลูบนี้เลย ลูบไปทีนึงปื๊ดไปเลยนะครับ แล้วก็ลูบกลับอีกทีนึง แค่นี้จบ
อุ้ย
ไม่เป็นไรครับ จบแล้ว เขาดอกเขาไม่ได้ร่วงนี่ไอ้ปีกเขาร่วงเฉย
อ๋อ
ใช่ครับ อันนี้ก็พอแล้วอันไหนสูงก็ช่างมันไม่ถึงช่างมัน ถ้าต้องมาวันที่แบบติดแล้วน่าจะรูดสนุกอะอย่างนี้เลย
กวาดกวาดกวาดเลยเหรอคะ
ใช่ครับฝาด2 ทีที่จะฝาดแค่2 ทีไปมาเลยสิ ฝาดให้มัน นี่ก็จบแล้ว แต่พอมันบานชุดนี้จบใช่ไหมครับมันก็จะโรยพรุ่งนี้ก็มาปัดอีกชุดหนึ่ง เราต้องเลือกปัด
กี่วันครั้งคะหรือว่าเรื่อยๆเลย
บางที่ก็ปัดทุกวันครับเพราะว่าดอกอ่ะมันบานไม่พร้อมกันแต่ละช่อครับ มันจะบานเหมือนกับวันเนี้ยชุดนี้บานไม่นี่อีกวันอาจจะบานกระปุกนี้ก็ได้เราก็มาปัดชุดนี้แหละจะแตกแล้วเนี่ยเห็นไหมเนี่ย อันที่สูงช่างมันเนาะเพราะข้างบนมันมีลม เนี่ยเราก็ลูดไปเลยเนี่ย อันนี้นะครับเราพอถึงไปถึงก็ไม่เป็นไรเนี่ยเราก็ลูดไปหนึ่งที ไอ้ร่วงๆช่างมันนะ ดอกไม่ร่วงหรอก แล้วก็ลูดกลับอีกทีก็จบละ อันนี้คือโอเคละหนึ่งช่อนะครับแล้วก็มาด้านนี้พอลูด เราต้องดูสังเกตน้ำหวานก่อนนะครับ เราเอาสองทีเบาๆ
โอ้ยมีตรงนั้นด้วยเหรอ
ไม่ถึงไม่เป็นไร เดี๋ยวพี่ก็ปัดแค่นี้เอง ลง
โอ้ บานเยอะอยู่นะจริงๆแล้วเนี่ย
เยอะอยู่ครับ อันนี้ถือว่าบานเยอะแหละ แต่มันบานปลายกิ่งก่อนไง แล้วก็เสียดาย เอาไปเถอะ อันไหนไม่ทั่วแล้วก็ลูบให้มันทั่วเนาะ บางทีก็อยู่ก็มันอ่ะ3 ชั่วโมง2 ชั่วโมงวันหนึ่งอ่ะ
โอ้โห
อันนี้พอปัดแล้วเนาะ ปึ๊บวันรูด2 ทีก็โอเคแล้ว มันก็ ดอกมันบานไม่พร้อมกันหรอกก็จะประมาณสัก10 วัน
ส่วนใหญ่จะเป็น
มันจะบานหมดครับผม
ปลายปี
แต่บางคนเขากบพี่ปัดวันเว้นวัน อ่ะมาดูต่อดอก
บางคนก็ทุกวัน
อันเนี้ยถ้าเป็นพี่อ่ะพี่จะต่อดอกเอา
อันไหนคือน้ำมันมีหรือยัง
อยู่ตรงกลางนะครับเนี่ยมันเยิ้มแล้วเนี่ยเห็นไหมเนี่ยลองสังเกตดูใกล้ๆเลย มันมีน้ำออกมาแล้วเห็นไหม
อุ้ยอุ้ยแล้วกลิ่นแรงมาก
มันจะหอม เขาเรียกต่อดอกนะครับจะเด็ด พี่จะเด็ดตัวเมียออกก็จะเหลือแต่นะพี่ก็มาต่อเอามาจิ้มตรงเลยแถวเนี้ยเนี่ยจิ้มเลย จิ้มเกสรเห็นไหม
ทุกดอกเหรอคะ
ใช่ ไล่จิ้มไปเลย
อุ้ย
แล้วเดี๋ยวลองมาดูว่าเขาจะติดเป็นยังไง นะแล้วก็ไล่จิ้มทุกดอกเลย จิ้มไปเลย อ่ะแค่นี้แหละ อันนี้เดี๋ยวปัดเอาพอไม่ถึง จิ้มไปเลย อันนี้คนโบราณสอนมาครับ คุณตาสอนมา บางคนเขาเอาแปรงใช่ไหมแปรงลูบพี่รอจิ้มนี้เลย โอเค อ่ะแค่นี้แหละ
อันนี้ก็ยังปัดได้อยู่ป่ะที่เขียนมาอันนี้ค่ะ จิ้มจิ้ม อุ้ยน่ารักอ่ะ นี่คือที่แต่งออกเหรอ
ใช่เนี่ยที่เหยียบเนี่ยเห็นตรงเท้าไหม นี่คือแต่งออกนะเนี่ยแต่งออกเต็มเลยเนี่ยทั่วเลยแต่มันแห้งแล้วเนาะเนี่ยทั้งนั้นน่ะเนี่ยเราแต่งออกไปแล้ว
โอ้โห
ไล่แต่งละ